อ่ะนะครับสำหรับเลขชุดผู้ใหญ่ใจดีนะครับตัวนี้นะครับเขาให้ เป็นเลขห้านะครับ มาเลขห้าแบบนี้นะครับ มาเลขห้าแบบนี้นะครับผม น่าจะไปตรงกับเลขชุดลอตเตอรี่ผมแล้วนะครับเนี่ย นะฮะ มาเลขห้าแบบนี้น่าจะตรงกับเลขชุดลอตเตอรี่ผมแล้วนะครับเนี่ย สวัสดีค่ะรอดาวค่ะนะครับนะอาจารย์มองไม่เห็นหรือคะนะครับคอมเมนต์เยอะนะครับผมอาจจะ อ่านไม่ทันนะครับคุณพุทธพรนะครับ คอมเมนต์มาเยอะมากนะครับผมอาจจะคอมอ่านไม่ทันนะครับ รอดาวค่ะอาจารย์นะครับอ่ะเดี๋ยวรอดาวก่อนเดี๋ยวผมให้รัฐบาลเสร็จนะครับเดี๋ยวผมจะให้เขียนดาวโอเคไหมนะครับ นะเข้ากลุ่มฟรีหรือเปล่าคะฟรีครับ เอาเอาแบบนี้กันกลุ่มผมเข้าฟรีไหมใครที่กดเข้ากลุ่มไปแล้วเมื่อกี้นะครับใครที่กดเข้ากลุ่มไปแล้วเมื่อกี้นะครับคอมเมนต์ให้เครดิตผมหน่อยว่าเข้ากลุ่มฟรีไหมเข้าง่ายไหมนะครับ นะให้ดูที่คอมเมนต์เป็นหลักเลยนะครับว่าเข้ากลุ่มฟรีไหมเข้าง่ายไหมนะครับ ให้ดูที่คอมเมนต์เป็นหลักเลย นะครับ อ่ะดาวนะครับเดี๋ยวผมจะได้เขียนดาวให้นะนะครับสำหรับคนที่รอดาวนะครับสวัสดีค่ะเพิ่งเข้ามาค่ะนะครับ คุณพุทธพรเห็นอยู่นะครับผมเห็นอยู่ สวัสดีค่ะเพิ่งเข้ามาค่ะสวัสดีครับคุณสุมาลีนะครับ นะโอเคนะครับสำหรับเลขชุดสองตัวนะครับเขาจะให้มาเป็นห้า นะครับแล้วก็นะครับ ห้าหกนะครับ อันนี้เลขชุดสองตัวมันจับคู่ไม่ได้นะผมบอกแบบนี้นะครับว่าเลขชุดสองตัวเนี่ยมันจับคู่ไม่ได้นะครับ ส่วนเลขอันนี้นะครับจับคู่ได้นะครับก็จะเป็นเก้าสี่ถูกต้องไหมนะครับ แล้วก็จะเป็นเก้าสามนะครับแล้วก็จะเป็นสี่สาม นะครับ นะส่วนอันนี้ก็คือห้าหกหกห้าเลยนะครับเขาให้มาแค่นี้เข้ากลุ่มฟรีค่ะฟรีค่ะนะครับโอเคเนาะนะครับ